มาเราไปกันต่อดีกว่าครับทุกคน
神というのは天上の存在だ。加速するぞ。
โย่ ประตูไม่เปิด
や。
คุยกับใครวะเนี่ย ออกมาเช้าเลย
ごめんな、
สวัสดีทุกคนขอโทษนะที่มาช้า
待たせちゃったな。
いや、
ไม่หรอก
ちょうどいいタイミングだった。
มาได้จังหวะพอดีเลย
ちゃんと休めただろうか。
พักผ่อนเป็นยังไงบ้างล่ะ ความยุ่งเหยิงอะช่วยกระปรี้กระเป๋าจริงๆ
確かに、
ก็เป็นวิธีรักษาความกระตือรือร้นที่ดีอะนะ
それが元気の秘訣かもな。
ทุกคนเตรียมพร้อมกันหมดแล้วเหรอ
ああ、
อืม
昨日
เมื่อวานอ่ะได้ข้อมูลเกี่ยวกับเวลาและสถานที่แลกเปลี่ยนมาจากคุณอาร์เจนตี้แล้ว
アルジャントーさんから取引の時間と場所を聞いた。
ที่จริงก็เป็นที่ที่ทุกคนรู้จักดีนั่นแหละ
場所だ。本日午後、エーエーランドのレストランで会おう。
วันนี้ตอนบ่ายเจอกันที่ร้านอาหารแดนหรรษาแห่งภาพยนตร์น่ะ
ってさ。
またエーエーランドかよ。
เขาชอบที่นั่นมากจริงๆด้วยนะเนี่ย
よっぽどお気に入りの場所なんだな。
เอ่อ
どうやら
ดูเหมือนว่าเดินทางเนี่ยจะกังวลเรื่องเดียวกันกับเราเลยนะ
旅人も同じことを心配してるようだ。
ああ。
ใช่
人の出入りが多いと
เมื่อเทียบกับพื้นที่โล่งแล้ว
身柄の確保が難しくなる。
สถานที่ที่มีผู้คนพลุกพล่านน่ะ จะทำให้การจับกุมยากมากขึ้น
犯人が人混みに紛れ込み、
คนร้ายนะอาจจะแฝงตัวเข้ากับฝูงชน
人質を取って逃走する可能性もあるから。
หรือใช้ตัวประกันเพื่อหลบหนีก็เป็นได้
もろもろに備えて、
เพราะงั้นแหละ
情報が入った昨日のうちに、
พวกเราเลยต้องเตรียมตัวล่วงหน้ากันให้มากขึ้น ตั้งแต่เมื่อวานที่ได้รับข้อมูลมาทางนี้ก็เริ่มจัดสรรหาหน่วยงานล่าเงาและทีมลาดตระเวนพิเศษแล้ว
マレショーセファントムと特巡隊の手配は済ませた。
ああ、
อืม
現場には
เราอ่ะ
私服警官を大量配置する予定だ。
จะให้เจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบจำนวนมากไปประจำการอยู่ในที่เกิดเหตุ
状況次第だが、
ถ้าเรื่องราวไม่ราบรื่น
市民の安全確保を最優先する。
เราจะรักษาความปลอดภัยของประชาชนเป็นอันดับแรก
もちろん、
แต่ยังไงก็ตาม ก็ขอให้ทุกอย่างราบรื่นจะดีกว่านะ
何事もなければそれが一番だが。
事件のことで世話になった
ในบรรดาผู้เข้าร่วมนะมีคนคุ้นเคยหลายคนที่ฉันเคยเจอในคดีก่อนหน้านี้
特巡隊隊長のシュブルーズさんたちも入るらしい。だから
อย่างเช่น
俺は前向きに考えてる。
คุณเชเวลูสหัวหน้าทีมลาดตระเวนพิเศษ งั้น เพราะงั้นน่ะ ฉันว่าทุกอย่างน่าจะราบรื่นได้ดี
信じてくれてありがとう。
งั้นก็ขอให้เป็นอย่างที่ผู้กล้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งนัดลานพูดแล้วกันนะ
ナタの大英雄さん。それと、
ส่วนทางที่คุณเลพินโพลินพูด
レピーヌ・ポーリーンさんやナビアさんとも話をつけてきた。
กับคุณนาเวียน่ะเราก็ได้พูดคุยและเตรียมการเรื่องนี้เอาไว้แล้ว
スピナディロースらが可能な範囲でサポートしてくれるから、
องค์กรกุหลาบหนามน่ะจะคอย สนับสนุนอยู่ในระยะที่ควบคุมได้ไม่ต้องห่วงหรอก
心配はいらない。
唯一の問題は、
ปัญหาเดียวในตอนนี้ก็คือ
エスコフィエさんの方かもしれないな。
ก็น่าจะเป็นทางคุณเอสคอฟิเย่น่ะแล้วล่ะ เธอไม่อยากรับลูกค้าที่เคยทำความผิดอย่างนั้นเหรอ <laughs> นี่นี่อันนี้เจ๋งกว่า เอ่อ เธออยากเอาส้อมยัดปากคนร้ายเหรอ
面白い発想だな。
จะว่าไปก็เป็นไอเดียที่ไม่เลวอะนะ
冗談だ。
เอาละ ไม่พูดเล่นละ
エスコフィエさんは
คุณเอสคอฟิเย่ได้ข้อมูลได้ขอมาว่าเธอไม่อยากให้ร้านอาหารของเธอได้รับความเสียหายจากการปฏิบัติครั้งนี้
今回の作戦で自分の店が被害に遭うのはごめんなんだってさ。<laughs> そうはいかないって予感がするだろ。
ฉันน่ะมีลางสังหรณ์ว่ามันคงไม่เป็นอย่างที่หวังหรอก อยากให้ฉันทำอะไรไหมอ่ะ
いや、
ไม่ละ
この件はあんたとは無関係なのに、
ที่จริงเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเธอหรอก
すでにかなり迷惑をかけて。
เรื่องมาถึงขั้นนี้ก็สร้างปัญหาให้เธอมากแล้ว
後のことは、
ที่เหลือเนี่ยก็ปล่อยให้เจ้าหน้าที่ของฟอนเทนจัดการก็พอ
フォンテーヌの役人に任せてくれ。と
แต่ว่าฉันเดาว่าเธอคงอยากจะรู้จุดจบของเรื่องนี้เหมือนกันใช่ไหม
言いたいところだが、この事件の結末が気になるんだろ。
แน่นอนอยู่แล้ว
それじゃ、
ถ้าอย่างนั้น
臨機応変に対応してくれ。
ขอให้เธอดูไปตามสถานการณ์แล้วกัน
必ずしも手を出す必要はない。
อาจไม่จำเป็นต้องให้เธอลงมือหรอก แต่ก็เผื่อเอาไว้ก่อนก็ดีเหมือนกันนะนะ
ただ、万が一があったらな。
そうならないように最善を尽くす。
ฉันอาจจะพยายามไม่ให้เรื่องมันเลยเถิดไปทางนั้นแล้วกัน คินิดก็จะเอาด้วยเหรอ
もちろんだ。
แน่นอนสิ
疑問は山積みだが、
ถึงฉันอาจจะยัง
今ある情報を見る限り、
จะยังมีข้อสงสัยอยู่มากมาย แต่ดูจากข้อมูลที่มีอยู่แล้ว
犯人はナタ出身だ。
คนร้ายน่าจะมาจากนัดลานนั่นแหละ
俺も証人の一人だから、
อีกอย่างนะฉันก็ถือว่าเป็นพยานอยู่ด้วย
放っておくわけにはいかない。
จะปล่อยไปเฉยๆก็ไม่ได้
キニチらしいな。
สมจะเป็นคีนิดจริงๆเลย ทุกคนได้หารือเกี่ยวกับรายละเอียดและข้อความข้อควรระวังต่างๆสำหรับปฏิบัติการ การสนทนาเป็นไปอย่างราบรื่น อาจเป็นเพราะอาเจ้ากับคาคุคูไม่ได้ปรากฏตัว พอลองคิดดูแล้ว หากจู่ๆอาเจ้าโผล่มาพูดจาเพ้อเจ้อนิเวเลต เอ้ยพูดมาพูดจาเพ้อเจ้อกับนูเวเลตแล้วก็สถานการณ์เนี่ยคงกระอักกระอ่วนมากแน่
さて、
เอาละคุยกันเท่านี้ก่อนละกัน
こんなもんか。作戦開始は午後だ。
เวลาปฏิบัติการคือตอนบ่าย
うまくいけば、
ถ้าทำทุกอย่างได้เร็วพอก่อนจะออกเดินทางก็ยังดื่มชาได้อีกหลายแก้วเลย
出発前にまだお茶を何杯か飲めるな。
そうだな。
นั่นสินะ
オイラたちも何か食べに行かないか？
พวกเราอ่ะก็ไปหาของกินกันบ้างไหม
お腹いっぱいにならないと力が出ないだろ。
ต้องกินให้อิ่มก่อนนะ ถึงจะได้มีแรงทำงานน่ะ ไพมอนก็แค่อยากดูอย่างเดียวไม่ใช่เหรอ
寄り添うのも
การอยู่เคียงข้างกันน่ะก็สำคัญมากนะ
大事な仕事なんだぞ。
俺は先に会場に向かう。
ถ้าอย่างนั้นนะฉันขอตัวไปยังสถานที่ก่อนแล้วกัน
アハウがここ数日、
หลายวันมาเนี้ยอาเจ้าเอาแต่บอกว่าอยากกินเซตอาหาร limited ของกิจกรรม
イベント限定セットが食べたい早く気の済むようにさせてやらないと。
ฉันรีบเอาไปให้มันกินให้หนำใจก่อนดีกว่า
じゃあ、また後で。
เดี๋ยวอีกสักพักเจอกันนะ
いい知らせを待っている。
ฉันจะรอฟังข่าวดีจากทุกคนนะ บทที่สามทุกสิ่งล้วนมีราคาต้องจ่าย อ่ะเอาวะบทเพลงเริงระบำมาถึงฉากที่สามแล้ว อ้าวผิดทางผิดทาง มาถึงก็ลอย <laughs> ตัดฉากเลย
たった数日で
ผ่านไปกี่วัน
この砂浜も賑やかになったな。
ชายหาดแห่งนี้ก็ดูเหมือนจะคึกคืนมากขึ้นนะ อืม อาจจะเป็นเพราะว่ามีเจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบปะปนอยู่ในนั้นไม่น้อยละมั้ง
旅人、
เดินทาง
その、
คือว่า
おいらお腹が減ってきたぞ。
เออไพมอนนะเริ่มหิวนิดหน่อยแล้วเราไปดูเมนูที่ร้านอาหารกันเถอะ
レストランに行ってメニューを見てみようぜ。
คนที่ถือกล่องใบนี้น่าจะเป็นคนที่มาทำการแลกเปลี่ยนสินะ งั้นต่อไปก็เป็นเรื่องสำคัญแล้วสิ นี่ เอาชามาวางด้วยนะ ใครจะมาวะเนี่ย เฮ้ย ภาพกระตุกเล็กน้อย หืม
行っちまうのかい。飲まずに。
<laughs> 蓋のない飲み物は心配で。包囲している。おとなしく我々に。動くな。
見て、サプライズショーよ。たまたま見れるなんてラッキー。
万歳。
ごめんね。違法停泊船は乗客を乗せちゃいけないの。追いかけて、早く。
虫けらめ、偉大なる清流の上を飛ぶんじゃねえ。にゃ俺の見せ場がって、またお前かよ。マジかよ、兄弟。
よし、撤収だ。
เจ๋งว่ะ เฮียเจ๋งชิบหายเลย ให้ตายเถอะ ลากตัวกันมาแบบนี้เหรอ นี่เป็นการดูถูกชีวิตกันชัดๆ ฉันจะไปฟ้องศาลพิพากษา
そうか。
งั้นเหรอ
観客の目の前から連れ出したのは
แต่ฉันคิดว่าการที่ฉันอุตส่าห์ใจดี
お前のメンツを保つためだったんだが、
พาคุณออกมาจากตรงหน้าผู้ชมแบบนี้ ก็ถือเป็นการรักษาหน้าให้คุณแล้วนะ
それに
ส่วนระหว่างทางน่ะจะเงยหน้าหรือก้มหัว
頭から落ちるのも逆さから落ちるのも
ก็เป็นทางเลือกของคุณเองไม่ใช่หรือไง
お前自身が決めたことだろ。
君。
แก
わ、わかりました。
เข้าใจแล้วแหละ
私が悪かったと認めましょう。
ฉันน่ะยอมรับ ฉันผิดเอง
はあ、善悪の区別
ฉันรู้อยู่แล้วว่าอะไรผิดอะไรถูกนะ
ついてます。でも、
แต่ว่า
本当にモラが必要で、
ฉันน่ะจนปัญญาแล้วจริงๆนะเพราะว่าฉันน่ะต้องการเงินก้อนนี้จริงๆอ่ะ
どうしようもなく。私はもともと古代遺跡研究の専門家で、
เดิมทีอ่ะฉันเป็นนักวิชาการที่เชี่ยวชาญในการศึกษาโบราณสถานเก่าแก่
幸せな家庭と仕事に恵まれて順風満帆でした。
มีครอบครัวที่อบอุ่นหน้าที่การงานก็ราบรื่น แต่ใครจะไปคิดว่า
それなのに、まさか息子がギャンブルにはまってしまうなんて。
ลูกชายของตัวเองจะถูกคนอื่นหลอกจนตกหลุมพรางการพนัน
貯金はあっという間に底をつきました。
ตอนแรกครอบครัวก็มีเงินเก็บอยู่บ้าง แต่เงินนั้นน่ะก็ไหลลินไปราวกับน้ำตก หลังจากเป็นหนี้เขาก็จะมักถูกเจ้าหนี้ข่มขู่อยู่บ่อย
借金ができてからは、息子が債権者から脅迫されるようになって、父親として
ๆแล้วพ่อแท้ๆอย่างฉัน
息子がひどい目に遭うのを黙って見るわけにはいかないでしょう。
จะปล่อยให้เขาต้องเจอเรื่องแบบนี้ได้ยังไงกันล่ะ แปลกๆนะ มึงแก่ขนาดนั้นเลยเหรอ แก่ขนาดมีลูกเล่นการพนันได้แล้วเนี่ยนะ
はあ、息子は君と同じ年頃なんですが、
ลูกชายฉันก็อายุพอๆกับเธอนี่แหละ
君のようにまともに育ってくれればよかったのに。
ถ้าเขาสามารถเติบโตได้อย่างแข็งแรงเหมือนเธอก็คงจะดี
とにかく
เพราะงั้นแหละ
そういうわけでモラが必要だったんです。
ฉันต้องการเงินก้อนนี้จริงๆนะ อืม
あの、
เออคือ
お願いです。
ขอร้องล่ะ
どうか助けてください。
พ่อหนุ่ม ช่วยฉันทีเถอะนะ
ナタ人同士の友情で
เห็นแก่ที่เราเป็นชาวนัดร้านเหมือนกันน่ะช่วยไว้ชีวิตฉันสักครั้งเถอะ
見逃してくださいませんか。
ถ้าฉันกลับไป
返していただければドラ息子をしっかり教育します。
ก็ยังมีโอกาสที่ได้สั่งสอนลูกชายที่ไม่เอาไหนของฉันน่ะแต่ถ้าฉันถูกจับ
しかし私が捕まれば
เขาอาจจะมีแต่ตายกับตายเท่านั้นก็ได้
息子は死んでしまうかもしれません。家族とは
ในฐานะครอบครัว
より良い未来のために一緒に頑張るものでした。
เราก็ควรจะต่อสู้เคียงข้างกันเพื่ออนาคตที่ดีกว่าไม่ใช่เหรอ
一家の運命は君の手にかかってます。
โอกาสของครอบครัวเราอยู่ในมือของเธอแล้ว
どうか
ขอร้องล่ะ
お願いします。
ฉันว่าเลยนะ
おキーニチ、
เจ้าขีนิดนะเจ้าขีนิด
なんで黙ってるんだ？
ทำไมไม่พูดอะไรเลยล่ะหรือว่าใจอ่อนแล้วอย่างนั้นเหรอ
まさか脅されたのか？
お前の言葉なんて
ฉันน่ะไม่เชื่อคำพูดของคุณหรอกนะ
いちミリも信用できない。リオセスリさんの予想通りだ。
ไลเลี่ยเดาถูก แปดสิบเปอร์เซ็นต์
お前は根っからのギャンブラーだな。
เลยนะเนี่ยว่าคุณจะต้องเป็นนักพนันอย่างแน่นอน
え、私がギャンブラーですか？
ฉันเป็นนักพนันอย่างนั้นเหรอ
違います。
มันจะเป็นไปได้ยังไงกัน
それは息子の話で。
ก็บอกแล้วไงว่าเป็นลูกชายของฉันน่ะ
大体、
อย่างแรกนะ
お前は本当にナタ人なのか？
คุณน่ะเป็นชาวนัดลานจริงๆงั้นเหรอ
ナタ人なら
ถ้าคุณคอยจับตาดูปืนกระบอกนั้นอยู่ตลอดเวลา
銃の行方を監視していた間に見覚えのある顔に気づいたはずだ。
ก็น่าจะจำหน้าคนที่คุ้นเคยได้อยู่แล้วแต่เวลาพูดว่าผ่านพิพากษากับพูดสักคล่องปากอย่างเห็นได้ชัดเลย
ああ。
そ、それくらいのことで。
เรื่องนั้นมันก็
せ、
ฉันฉันอธิบายได้นะ
説明しましょう。実は小さい頃から。
ที่จริงแล้วตั้งแต่เด็กอ่ะ ฉันก็อาศัยอยู่ที่ ฉัน
これ以上聞きたくない。
ฉันน่ะไม่อยากฟังอะไรทั้งนั้น
アハウ、
อาจารย์
口を塞ぐチャンスをやる。
ฉันจะให้โอกาสเธอปิดปากคนอื่น
どうだ？
เอาไหม
その言葉
ข้ารอเจ้าพูดประโยคนี้มาตั้งนานแล้ว
待ってたぜ。この恥知らず
เอานี่ไปกินซะ เจ้าคนหน้าไม่อาย
くらえ。
เออ
嘘ばかりつくのがギャンブラーの特徴だ。
หนึ่งในทักษะเด่นของนักพนัน ก็คือการโกหกอย่างต่อเนื่องไงล่ะ
お前はナタ人になりすましたフォンテーヌ人だろう。
ฉันว่าคุณน่ะก็คงเป็นชาวฟอนเทนที่ปลอมตัวเป็นชาวนัดร้านเท่านั้นแหละ
家族や友達なんていないと俺は推測してる。
รอบๆตัวก็ไม่มีครอบครัวหรือเพื่อนพ้องแต่ถ้ามี
いたとしても、とっくに離れていったはずだ。
พวกเขาก็คงจะจากไปนานแล้ว เพราะความหยาบช้าของคุณยังไงล่ะ
もちろん、
แน่นอนว่าฉันอาจจะเดาผิดก็ได้
外れてる可能性もある。
<laughs> อาจารย์ อาจารย์ใส่ใหญ่เลยว่ะตุบตับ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 เลย
だがだから
แต่แล้วจะยังไงล่ะ
俺は身柄の確保を任されただけで、
ฉันน่ะมีหน้าที่จับคน
お前の代理人じゃなければ
ฉันไม่ใช่ทนายของคุณและไม่ใช่ผู้ฟังที่จะใส่ใจคุณด้วย
お悩み相談の相手でもない。お前の口から真相を聞き出すのは、
และการขุดคุ้ยความจริงจากปากของคุณ
お前が大好きな法廷の役目だ。
ก็เป็นหน้าที่ของศาลพิพากษาสุดที่รักของคุณยังไงล่ะ
違うか。
ฉันพูดถูกไหม
ああ。
เออ ตามนั้นแหละ อาจารย์ใส่ไม่หยุดเลยว่ะ
キーニチさん、
คุณคีนิต
久しぶりだな。
ไม่เจอกันนานเลยนะ
容疑者は引き取る。
เดี๋ยวทางทีมลาดตระเวนพิเศษจะช่วยรับตัวคนร้ายเอง
ああ、
อ่ะขอบคุณนะ
頼む。
ご協力、
ไม่หรอก
改めて感謝する。
ยังไงก็ต้องขอบคุณคุณอีกครั้งที่ช่วยเหลือ
俺にはないのか？
ข้าล่ะ แล้วข้าล่ะไหลมารยาทซะจริง
失礼だな。この偉大なる聖女に礼を言えないのかよ。
หรือว่าเจ้าไม่ควรจะขอบคุณมังกรศักดิ์สิทธิ์ผู้ยิ่งใหญ่ผู้นี้หรือไง
ああ、
อ๋อ
か
งั้นก็ขอบคุณการแสดงที่ยอดเยี่ยมของคุณกับคุณคาคุคูด้วยนะ ไปซะละ
え、
เอ๊ะ
なんだそれは。
หมายความว่าไง หยุด เฮ้ย หยุดเดี๋ยวนี้นะ ทีนี้เธอโอเคไหม
引きずっていかれたのは俺じゃない。
คนที่ถูกลากมาตลอดทางอ่ะไม่ใช่ฉันสักหน่อย รู้สึกว่าเมื่อกี้เธอจะอารมณ์ไม่ดีเลยนะ
ぷぷ、ちびちびにちだった頃のことを思い出したんだろう。
<laughs> เจ้าขีนิดตัวจ้อยคงยังนึกถึงเรื่องสมัยตอนที่เป็นขีนิดตัวน้อยเลยสิท่า อย่าร้องไห้ขี้มูกโป่งเชียวล่ะมีลูกสมุนที่ขี้ขลาดแบบเนี้ยมังกรศักดิ์สิทธิ์ผู้ยิ่งใหญ่จะเสียหน้าเอานะ
泣きべそかくなよ。泣き虫な下僕なんて恥ずかしいからな。
何を言ってる。
พูดอะไรกันเนี่ย อาจารย์นี้นิสัยไม่ดีเลย
別に隠すことはない。
ฉันน่ะไม่จำเป็นต้องปิดบังเธอหรอก
簡単に言えば、
พูดง่ายๆก็คือ
ギャンブラーが嫌いなんだ。
ฉันน่ะเกลียดพวกนักพนันมาก
この世で最も無責任で、
พวกเขาเป็นคนที่ไม่รู้จักความรับผิดชอบ
努力とその結果を尊重しない奴らだ。
และไม่เคารพผลตอบแทนที่สุดในโลก
コイン一枚のために、
เขาอ่ะสามารถแต่งเรื่องโกหกได้นับพันนับหมื่นเรื่องเพื่อเงินเพียงแค่เหรียญเดียว
幾千万もの嘘を平気でつき、手の中にあるコインで
และพยายามเอาเงินนั้น
幾千万もの富を生み出すことを夢見て
ไปใช้พนันเพื่อเงินหลายสิบล้าน
る。だが、
แต่ว่า
ただで手に入れたものの裏には、
เราก็ต่างรู้กันดีว่าสิ่งที่ได้มาแบบเปล่าๆอย่างไม่คาดคิดน่ะ
想像を絶する代償が隠されてるんだ。
มันต้องแลกมาด้วยบางสิ่งที่ยากจะจินตนาการไว้เสมอ
昔の暮らしは、
ชีวิตก่อนหน้านี้ของฉันน่ะ
父が賭けに負けた代償の一部だった。
ก็เป็นส่วนหนึ่งของราคาที่พ่อต้องจ่ายเพื่อ เมื่อเขาแพ้พนัน
できれば、
ถ้าเป็นไปได้
誰にも同じ目に遭ってほしくない。
ฉันก็ไม่อยากให้ใครต้องมาตกอยู่ในสถานการณ์แบบเดียวกันหรอก ทีนี้กูซึมเลย
同情する必要はない。
ไม่ต้องเสียใจแทนฉันหรอก
悲しいとは思ってない。
ฉันไม่ได้รู้สึกเสียใจเลยซะด้วยซ้ำเขาว่ากันว่าคนเราน่ะประกอบขึ้นมาจากอดีต
人間は過去でできてるって人は言う。なら、
และในเมื่อฉันเดินทางมาถึงจุดนี้ได้
ここまで歩んでこれたのは、きっと正しいことをたくさんしてきたからだ。
งั้นก็หมายความว่าฉันน่ะต้องทำหลายๆอย่างถูกต้องแล้วน่ะสิ
他人の過ちのために苦しむ必要なんかない。
อย่าโทษตัวเองเพราะความผิดของคนอื่นเลย ถ้าเป็นฉัน
そんなことより、俺は成長した瞬間を覚えておくようにしてる。
ฉันจะเลือกจดจำช่วงเวลาที่ทำให้ฉันเติบโตขึ้นมากกว่า
例えば、
ก็อย่างว่า
初めて鍵縄の使い方を覚えた瞬間とか、
ก็เหมือนกับครั้งแรกที่ฉันเรียนรู้การใช้เชือกตะขอ
初めて知識を求めた時とか。
หรือครั้งแรกที่ฉันใฝ่เรียนรู้ ฉันเข้าใจแล้วล่ะ
ああ。
อืม
それじゃあ行こう。
ไปกันเถอะ
そろそろ戻らないと
ถ้ายังไม่กลับไปอ่ะเดี๋ยวทุกคนเนี่ยจะต้องเป็นห่วงมากขึ้นแน่ๆ
みんなが心配する。
アクセル全開。
อ่า ชาลอต
よう、
เฮ้ย
二人とも戻ってきたんだな。
เดินทางคีนิสกลับมากันแล้วเหรอ
シュブルーズが犯人を連れてったけど、
เมื่อกี้เราเห็นชูวรุษพาตัวคนร้ายไปแล้ว
なんだか上機嫌なんだぞ。
เหมือนจะอารมณ์ดีใช้ได้เลยนะ ราบรื่นกว่าที่คิดนั่นแหละ
ひひ、
อือหือ
あんなに手間をかけさせた割に、
พวกเราอ่ะอ้อมไปสักไกลสุดท้ายก็เจอแค่พวกที่ไม่มีกำลังต่อสู้และเอาแต่วิ่งหนีอย่างเดียวเลย
結局逃げ回る以外に能のないやつだったんだな。あ、
อืมจริงสิ
そうだ。リオセスリがパレメルモニアに報告に行くってさ。
ไลลี่บอกว่า พวกเธอ ฝากบอกพวกเธอด้วยว่าเขาไปรายงานผลกับราชพระราชวังเมโมเนียแล้วล่ะ
マレショーセファントムがギャンブル業界について調査を入れることになったから、
และเขาก็ยังบอกอีกว่าเดี๋ยวทางหน่วยล่าเงาก็จะสืบคดีการพนันสีเทาอย่างละเอียดต่อ
これからかなり忙しくなるって言ってたぞ。
คงจะต้องยุ่งกันอีกแล้วล่ะ
まあ、
แต่ว่ายังไง
パレメルモニアの仕事だし、
มันก็เป็นงานของพระราชวังเมโมเนียอยู่เดียว
オイラたちにはあんまり関係ないけどな。
ไม่เกี่ยวอะไรกับพวกเราหรอก
質問攻めに合わないうちに逃げたとしか思えないけど。
ฉันน่ะเห็นท่านดยุคคนนั้นวิ่งซะเร็วเลย
ふ
คงจะหลบกล้องนักข่าวสินะ
ぅ。ま、
เอาเถอะแต่ฉันก็ชินแล้วล่ะ
いつものことね。え、
หืม
取材のチャンスをあっさり諦めちゃうのか？へへ、
ยอมแพ้ง่ายๆซะงั้น ถึงยังไงเมื่อกี้ฉันก็ถ่ายได้ช็อตเด็ดๆมาเยอะแล้วนี่นะ
実はいい写真がたっぷり撮れたの。これなら一面を派手に飾る記事が書けるわ。
ก็พอให้เขียนพาดหัวข่าวหน้าแรกได้แล้วล่ะ เพราะงั้นแหละ
ということで、早速写真を現像して
นักข่าวที่งานยุ่งยุ่งพวกนี้คงต้องขอตัวกลับไปล้างรูปภาพก่อนแล้วนะ
記事作成に取り掛かりたいから、お先に失礼するわね。
แล้วก็ไปเลย
オイラがかっこよく
อย่าลืมเลือกมุมที่เท่ที่สุดของไพมอนด้วยล่ะ
うん、言っちゃった。
อืมวิ่งซะเร็วเลย
聞こえてたかな。
หวังว่าเธอจะได้ยินที่ฉันพูดนะ เชื่อในรสนิยมของช่างภาพมืออาชีพเถอะนะ
ひひ、それもそうだな。
นั่นก็จริงแหละนะ
それより、
ว่าแต่
ずいぶん遅かったけど、
ทำไมพวกเธอถึงใช้เวลานานขนาดนี้ล่ะ
何かあったのか？
เกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอ อืม อาเจ้าหัวกระแทกน่ะ เลยร้องไห้ขี้มูกโป่งชุดใหญ่เลย
なんだって？
อะไรนะ
てめえ、
หนอยเจ้านี้อ้าปากพูดก็ฆ่าเล่นข้าเลยเหรอ
何でたらめ言ってやがる。この偉大なる清流クフーハーハオが
มังกรศักดิ์สิทธิ์ผู้ยิ่งใหญ่อย่างฮูฮูฮาเจ้าน่ะเคยเป็นอย่างนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่กัน
そんな醜態を晒したことが
醜態はいつものことだろ。
บ่อยเลยแหละ แล้วต่อจากนี้มีแผนทำอะไรเหรอ
そうだな。
นั่นสินะ
実はまだ決まってないんだ。
บอกตามตรงนะถ้ายังไม่ทันได้คิดเลย
急ぎの用事もないし、
ก็ไม่มีเรื่องด่วนอะไรหรอก ไม่แน่ศาลพิพากษาอาจจะเรียกฉันไปเป็นพยานอีกก็ได้
法廷からまた証人として呼ばれるかもしれない。あの銃も重要な物証だから、
ส่วนปืนจากนัดลานนั่นน่ะ
事件の審理が終わるまではナタに持ち帰れないだろうし。
ถือเป็นหลักฐานสำคัญ คงต้องรอให้การพิจารณาคดีเสร็จสิ้นก่อน ถึงจะนำกลับไปที่นัดลานได้
今はもうしばらく
เอาเป็นว่า
砂浜と海を楽しむことにする。
ฉันจะดื่มด่ำกับชายหาดและทะเลสักหน่อยแล้วกัน จบครับบทเพลงเริงระบำฉากที่สามทุกสิ่งล้วนมีค่าต้องจ่าย เอา อ่ะโอเคครับผมสำหรับอันนี้ก็น่าจะเป็นเนื้อเรื่องยังไม่ได้เป็นกิจกรรมเนาะเดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมต่อกันดีกว่าอ่ะก็เนื้อเรื่องนี้ก็สั้นมากนะครับผมโอเคครับผมก่อนที่ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราก็จะไปบริหารหรือไปเล่นกิจกรรมกันสำหรับเนื้อหาในการไล่จับโจรในตอนนี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ ขอบคุณทุกการรับชมเลยแล้วกันนะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่ไม่กดติดตามนะฮะก็ฝากช่องของเราไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ